ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 9 มกราคม 2567 นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารวันนี้ ว้าว เปิดมาก็ได้ไพ่เก็บเงินเลยนะคะ ได้ไพ่เก็บเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ ใครคิดจะต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ใครคิดจะสร้างบ้านสำเร็จนะคะ หลายๆคนช่วงนี้กำลังคิดอยากจะเก็บเงิน อยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง หรืออยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ งานเข้าเยอะนะคะ หลายๆคนนะช่วงนี้ใครคิดจะเปลี่ยนงานจะได้งาน หรือใครที่กำลังรองานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ช่วงนี้หลายคนอาจจะงานเยอะนิดนึงนะคะ ไม่รู้จะทำอันไหนก่อนหลังดีนะคะ หรือบางทีกำลังคิดอยากจะทำงานหลายๆอย่างนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้ เพราะว่าคุณกำลังคิดอยากจะเก็บเงิน อยากจะลงทุนนะคะทำธุรกิจนะคะ หลายๆคนกำลังคิดจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านหรือสร้างบ้านนะคะ ระวังปัญหาน้ำรั่วน้ำซึมไฟดับนะคะ หลอดไฟที่บ้านนะคะ ในช่วงนี้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมดวงโชคลาภนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบคนที่ถูกใจแต่เหมือนเข้ามาหลายคนหรือเปล่าเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องเงินคิดเรื่องงาน อยากจะทำงาน อยากจะเก็บเงินนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน อยากจะซ่อมแซมบ้านนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านนะคะ ใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพของคนรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาทะเลาะหรือมีปากมีเสียงทะเลาะกันนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดง และสีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 4 2 3 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ